สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
จนกว่าเราจะเสร็จ
ในส่วนของจิโก้ก็จะเก็บรายละเอียดยิงซิลิโคน ปิดรู
อันนี้คือตรง
ตรงไหนครับ
ตรงพัดลมระบายอากาศ
ครับผม
ตรงระบบพัดลมระบายอากาศ
ครับผมเพราะว่าลุงตดบ่อยนะเอ้าไม่ใช่ห้องลุงเนาะ
เฮ้ย
เออ
อ๋อห้องน้องห้องน้อง
คืออ๋อมันมีช่องว่างอยู่
ครับรูระบายอากาศอันนี้เราก็ปิดไม่ให้แมลงไม่ให้น้ำเข้ามาทางนี้ได้นะ
แล้วอันระบายอากาศ ระบายเข้าระบายออกนี่
ได้ทั้งสองครับผม
ได้ทั้งสองโอ้ตัวพัดลมมันสามารถปรับเปลี่ยนได้
ครับ ระบายออกอย่างเดียวครับผมระบายออก
อ๋อระบายออกไม่อัดปิดขักอะไรมันบ่มีหูลมในไอ
อันนี้เป็นสุดยอดแล้วนี่
บ่โอ้งานฝีมือเลยเนาะเนาะ
เฮ้ยครั้งแรกนะนี่
เอาเมนบ่
แม่นแล้ว ลุงสอนเมื่อกี้เนี่ยฮะ
พี่
ครับ
โอ้
ดูในคลิปจิโกได้นะฮะ
โอ้ได้
อืม
เดี๋ยวไปกดยกเลิกให้
เอ้ย
อย่าทำร้ายผม
บ่โอ้ขอบคุณอะไรครับบ่กล้าเนาะ
ครับ
อยู่ด้วยกันนี่นะดูแลซึ่งกันนี่กันเนี่ยวะนั่นเนี่ยวะเนาะ
จ้า
ครับผม
ขนาดเด็กออดขนาดนี้ยังขยันขันแข็งป่านนี้
แน่นอนครับ รีบทำรีบเสร็จครับผมกลับไปนอน
บ่
ครับผม
ปกตินอนมือนึงนี่วันละกี่คาบนี่
คาบเดียวครับ แต่ว่าทั้งวันเลย
บ่โอ้ขึ้นยาวเลยเนาะนี่ก็แซวน้องจิกูไปนะครับพี่น้อง
ครับ
ก็ได้น้องนี่นะครับในการทำงานต่างๆนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ก็มีน้องจิกู
เป็นจังไดกระจกใสบ่
แล้วก็หัวหน้าใหญ่อยู่ทางนี้นะครับนี่กำลังคุมงานนะครับนี่หัวหน้าใหญ่นะครับผมคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกนะครับต้องปรึกษาเพื่อนอยู่นี่ครับพี่น้อง ไม่ห่วงครับ
ทฤษฎีเต็ม
มาตรฐานบ่ทฤษฎีเต็มบ่
ครับผม
คนปฏิบัตินี่เป็นไผบัตรนี่สะ
แกก็ทำได้ครับผมแกไม่ทำเฉย
โอ้เอาไปการนะครับ อันนี้ก็คือความคืบหน้าเนาะกระเบื้องนะครับปูเรียบร้อยนะครับพี่น้องกับกระจกใส่เรียบร้อยเนาะใส่เรียบร้อย
เดี๋ยวมาแล้วนะ FC ลุงช่างซื้อของมาแล้วนะทีมงานพร้อม
พอดีเลย
เอาโอ้ยพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ลุงพันเนี่ย
ลุงช่างซื้อของมา
ใส่แล้วใส่ขอบข้าง
เออเออ
งานไม่ยุ่งแบบนี้
ลบทั้งหน้าเดี๋ยวไม่ได้ใส่บนลบข้างหน้าน้ำมันไหลลงไป
อืมก็เจ้าที่เราไปซื้อน่ะ
นั่งอยู่กับไทย
จะไปสิเลย
มากินข้าวเทิน
ลืมเที่ยวเอ้ยพวกก็มีเอาซะหนึ่ง
ชิมาโน่อ้าวทำไมเป็นยี่ห้อชิมาโน่ ของญี่ปุ่นนี่
รู้ว่าหมอกับหมอชิมาโน่ชิมาโน่มันเป็นอะไร มันเป็นของไอ้อะไรจักรยานเด้แต่ก่อน แต่เขามาเฮ็ดเป็นฟันเฟืองไอ้
เป็นบริษัทเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับ
เป็นอะไรจักรยาน
แล้วเอาไปใส่กล้องให้เจ้าเจ้ายกนี้ขึ้น
การรักษาดูแลรักษา
โอ้แน่นอนเลยว่ะ
แสงนี่แหละลูกเอ้ยที่มีรายได้ อันนอนเว้นละ บ่ได้หัวซ่าไผละบ่มีลูกเอ้ย
ลุง
ผู้ใดนอนกิน
จักบ่รู้แล้ว
มึงวานไปเบิ่งรถนอนอีเดตอาลาดอยู่
นอนตื่นสายซื่อ
เออเบิ่งเอา
วานนี่นอนอีเดตอาลาดอยู่เลี้ยงกันเมื่อวานอยู่กัน
อยู่ในโดมนะว่าแม่
ๆเมื่อวานนี่บ่
เอาบ่ได้ลงให้ไว้ให้เบิ่ง
จะได้คุมงาน
ซอยลูกมันนะ
เอาและกำลังถ่าย
โอ้ยเนาะ สวัสดีครับช่องพ่อหมวดฟื้นเด้อ ครับมาดูกันเยอะๆนะครับ ขออนุญาตลงของนะครับ
นี่นี่นี่ก็กินได้
ไปเห็นหัวคอคิดมือไหนนะ
หมอพ่อว่าจังได
วันๆไม่ทำอะไรครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไปนอนกิน
ได้ไหมย่าที่
ร่อนทรายร่อนทราย
อันนี้ปล่อยลูกชายกับพ่อมาช่วยกันทำงานนะ
ทุกวันเอาเพื่อนเข้าไปเพื่อน
เราถ่ายคลิปเป็นหลักฐานแล้วดูแล้วดูพ่อกับลูกเขาจะทำงานกันยังไงดูกันนะ
มาพี่ไทยบ้านนอก
นั่นนั่นเรียกคนอื่นมาช่วยแล้วนั่นนะ
มาดูรับผิดชอบดูนี่นะ
น่ะ น่ะ
ชอบนี่นะ
มาพี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกัน
ไปแล้วอีกสองสาม
เอาคลิปให้สามคน
อืม
อย่ามาหาก่อน
ไป มาเลย
มันได้ฝืนแล้วปะเนี่ยเอา เรามาลุ้นกันมันจะหักหรือไม่หักครับมาลุ้นกัน
มามามามันมีเป็นเชื้อราบ่ลุง
อันไหน
อันเนี้ย
มันก็เป็นอย่างนี้แหละเหลี่ยมเป็นสีนี้อย่างเดียว
มีอีกแบบหนึ่งเลยเขาช่วยไงไว้
ตัวนี้ละตัวความเชื้อราเหรออันนี้มันความซีเมนต์เลยเนี่ย
จะแข็งกว่านี้ มีอีกอันหนึ่งแข็งกว่านี้
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เราบอก FC แม่เราขับมาเบิ้งคลิปนะ
มาดูคลิปให้หน่อยไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ
ไม้ฝาเชื้อรามานะคะจ้ะซื้อหลบมาด้วย
มันยัง
พ่อเรา3 เมตรเนี่ย 3 เมตรพ่อไปเลย
3 เมตร 3 เมตรอาจจะขาดหน่อย นึง เพราะว่าเสาแต่ 3 เมตร
เก็บขยะเซอเก็บขยะจะลดลงมาเซอ
เพราะว่ามันนะครับตัด3 เมตรเลยเนาะ
3 เมตรกว่าพุ่นล่ะ
ตั้งนั่งร้านขึ้นเลย รับลูกกัน
ยกกันพุ่นมากนะ
เป็นตาแถม
ยกกันพุ่น
เป็นตาแถมรอดตกปาก
ทีมงานคุณภาพนะจ้ะเดี๋ยวตั้งนั่งร้าน
อันนี้ก็เก็บอันนี้ก่อนนะ
นี่มาอีกแล้วมาใกล้ข่อยอีกแล้วนี่
มาแล้วน้องกันหิวแสง อันแม่ตาส่งมาเมื่อกี้นี่บอก
มันคู่กันเนี่ยนะ
เออเดี๋ยวนี้เขาได้แว่นตาหล่อเนาะ
เออเขาเลยได้แว่นตาตลอดเลย
เออ
แล้วก็ได้ใส่คือเก่าได้ผู้เอ้ย
กันยังอันนี้กันแดด
เออ
กันคนถาม
การคนถาม
เอาไว้ใส่แน่
ไว้มองนี่ละเด้อไว้มองนี่ละเด้อเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาขวด
ประโยชน์เลย
ทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องไง
ไปหาแล้วอุดเลย
กิน
เบื้องรวดสิบ่อ้วนจังไดเป็นไงอันนี้ยังดีอยู่มุดน้ำจมนี่
น้ำพัดปติง
อันนี้ล้มน้ำมันยังจมอยู่นี่
เมื่อวานเห็นว่าไปลงน้ำมาเลยพี่น้อง
ก็บอกวิธีมันแน่ว่ามันจมแบบเลย
หัวที่นอนเจ้า
ยังดียังมุดน้ำจมนะ
เจ้าผู้บอกว่าเราวางแผนแบบไหน
หัวที่นอนเจ้าน่ะ
ไอ้เปรี้ยวหาเอามาปูแบบถ่วงลง
เราเห็นทวงพ่ออ่ะ
เจ้าเบื้องนั่นน่ะน้ำพัดบ่ติงแต่ว่ามุดน้ำบ่จมนั่นน่ะ
น้ำพัดปติงบนน้ำประจมคานขึ้นอ่ะ
ที่ลงไปน่ะเลิก
เอาเว้าก็เว้าเด้อ
อ่ะว่าดู
ข่อยกับไก่ข่อยหิวก็ละปีขึ้นจากบ่อ
มันน่ะบอก
เออลงไปได้เด้บัขึ้นบ่ได้บาดนี้
ขึ้นมาได้
ข่อยกับไก่คนละหิวปีกมันขึ้นมาดึงจากบ่อ
เขาต้องดึงอ่ะ
จะพบปานมอไซค์
อ๋อเพิ่นไปชุบตัวมาเพิ่นไปชุบน้ำมา
โอ้ยว่าน้ำคนเล็กแล้วก็ดึงคนละปีกี่ดีละไกลละไกลละซ้ำเจ้านี่เนาะแล้วก็เอาไปบ่แพ้
นี่แหละต้องถามเพิ่นแล้วน่ะ
ไอ้เบิ่งดู
ไอ้ปุ๊มันลุกมันขึ้นไม่ไหว
ไหนมันสิมานี่บ่
ยังบ่ได้ฮอดบ่อชุบอยู่ครับเคาะร้อยมาก่อนแล้ว
เคาะลอย โดยเฉพาะปุ๊ลอยปุ๊ไม่ลอยเลยไม่จมด้วย
นี่ลากันไปครับ
ไปนะแม่
อ้าวเฮ้ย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 
ซีซีมาเบิ่งแล้วเนี่ย
ระเบิดไปไปไปเราจะดูให้เพื่อน
อ๋อผู้ชายเหลือเยอะย่าเขาบอกให้ผู้ชายเหลือเยอะไป
มีกับข้าวนี่ยอดแดงเนี่ยไปพัดน้ำมันหอยนี่
มันไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้นลุงเอ้ยมันพ่อได้อยู่ได้กินอยู่
โอ้อุ้ยสามคนนะนะ
เฉยๆไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
เอาใช่ใช่เลยใช่แน่ใช่แน่
เออหยุด
เอาขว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 าหน่อย
พอหยุด
เอาพอนิ่งๆไว้สักก่อนเดี๋ยวหาในห้องก่อนครับ
ก็บอกว่าไม่ต้องพูด
เอาแล้วสองคนนี้เจอกันทีไรความหาก็มาอีกแล้ว
มืดกับดำ
มืดกับดำ
เอาห้อง
ดำกับมืด
มันประมาณครูจินแล้วเนี่ย
ยังมีจะบอกเลยไหมล่ะ
ห้อง
พูดนะพูดนะ
ประกอบพออีพอมันบังกล้องเราเบิดเลยอีพอ
บางกล้องเพื่อเลย
เยอะเมื่อกี้นี่มือยืนตั้งโดน
บ่ได้ตัดได้บางกับบางโลดบ่
นี่ก็เป็นการเก็บรายละเอียดนะคะ ที่ห้องน้องโอมเนาะนะคะ
เพื่อนจะให้รายละเอียดให้ออกมาสวย
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียด
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้เข้าอยู่แล้ว
ใส่จัว
ใส่จัวด้วยใส่ไม้ฝาเพิ่ม
ปัดพัดลมพัดลมปัดลมปัดลมไปแล้วนะ
หน้าต่างก็ทำความสะอาดแล้ว รอเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง มันต้องมีน้ำยาเช็ดกระจกด้วยนะ
มันมีอยู่
เพราะว่าอันนี้เราใช้ผ้าชุบเขาเรียกว่าทำชั่วคราวก่อน เพราะว่าถ้าเข้าอยู่ต้องทำอีกรอบหนึ่ง
อย่าบอกเลยนะมันเวียดเวียดนี่
<laughs> เพิ่นอยากยอกเพิ่นอยากยอก
พวกว่าจะว่าอะไรมาเฮ็ดเวียกพี่พวกเฮ็ดเวียกผู้เดียว
ซ่อนขึ้นเคลื่อนบ่
โอ้ยอย่าไป
ตั้งมานี่บ่
จะเกิดยังไงก็ได้ต้องกลางนะ
มึงก็เจอได้เพื่อนเลย
จิ๊บเจออยู่เห็นหมด เป็นกำลังใจให้ยาที่สะสมนะคะเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ที่โคกหนองนาด้วยนะคะที่สั่งผลิตภัณฑ์นะคะคอลลาเจนต่อไปก็พูดไม่เป็นค่ะคอลลาเจนนะ
มีการบอกเขาอีกต่อไปก็พูด
ไลน์แอดพีพีสกินได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปก็พูดไม่ได้
อ่ะนะตอนนี้กำลังประกอบนั่งร้านนะคะ
ดีนี่ส่งมา
ทีมงานก็ร่วมมือช่วยกันนะคะ FC ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะคะคอลลาเจนนะคะ กาแฟนะคะครีมเซรั่มนะคะ สบู่ก็อย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่หรือเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ก็โทรได้ที่เบอร์โทร
เย็นๆพ่อ
9 0985655266 นะคะ หรือ add ID ไลน์ @TPSkinOfficial นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ